เหรียญสิบบาทในรัชกาลที่เก้า ดูแค่ปีพศก็มีราคาสูงถึง สามพันห้าร้อย บาท ซึ่งเป็นเหรียญสิบบาทในรัชกาลที่เก้า เหรียญผลิตจากโลหะสองสี สีเงินและสีอลูมิเนียมบรอนซ์หรือสีทองเหลือง ความโตของเหรียญ อยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้ากรัม ด้านวงขอบจะเป็นเฟืองสลับเรียบ ทางด้านก้อย จะมีวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม และปีพศ การผลิต เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งความพิเศษของเหรียญปีนี้ที่ทำให้มีราคา เป็นเหรียญที่ผลิตมายาวนาน สภาพเหรียญ ไม่มีรอยบุบ หรือรอยขีดข่วน เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี หรือผ่านการใช้น้อย ทางด้านหน้าของเหรียญจะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ความพิเศษของเหรียญอยู่ที่เป็นเหรียญ ที่มีลักษณะของเนื้อเกิน ซึ่ง เกิดจากขบวนการผลิต ส่วนเนื้อเกินจะต้องไม่ได้ตกแต่งหรือเสริมขึ้นมา ต้องเป็นเหรียญที่เกิดจากขบวนการผลิตของเหรียญ เหรียญที่มีลักษณะเนื้อเกิน ยิ่งเนื้อเกิน ใหญ่เท่าไหร่ยิ่งดูสวยงาม